สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร Channel นะครับวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ วัดเวียงล้อมนะครับตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับทุกคนเมื่อวานนะครับเราทำการแสดงอยู่ที่น้ำโสมอุดรธานีนะครับวันนี้เราเดินทางใกล้นะครับแล้วก็ มีการเตรียมตัวเตรียมเวทีนะครับวันนี้แสดงเร็วกว่าปกตินะครับผมเพื่อจะเดินทางวันพรุ่งนี้400กิโล เดี๋ยววันนี้นะครับเวทีของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ 100% พร้อมทำการแสดงเดี๋ยวผมพาไปดูว่าด้านหลังนะครับแต่ละคนทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับผม ไปกันเลยครับ นี่นะครับผม วันนี้จากน้ำโสมมานี่เราเดินทางไกลนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อ
วันนี้ ขอกับทางเจ้าภาพท่านนะครับ บอกว่า วันนี้เราจะแสดงเร็วนะครับ ประมาณ2 ทุ่มแล้วเราก็จะไปเลิกประมาณตี 5นะครับ มื้ออื่นเราต้องเดินทางไปไกลครับพี่น้องไปมุกดาหารนะครับ กาประมาณ420 กิโลนะครับไกลไกลครับพี่น้องครับทางเจ้าวาดเพื่อนทางคณะกรรมการเพื่อนกะ ตกลงครับขอบคุณในหลายครับขอบคุณในหลายครับมื้อนี้เขาจะเล่นประมาณ2 ทุ่มได้พี่น้องไปจนฮอดตี 5นะครับ
เต็มรูปแบบเหมือนเดิม
ฝากเป็นกำลัง เต็มรูปแบบเหมือนเดิมครับทุกอย่างปกติ 3 ทุ่มฮอด6 โมงเช้าแต่ว่ามื้อนี้2 ทุ่มฮอดตี 5นะครับล่นระยะเวลามาน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ ฝากไว้น้ำครับวันที่10วันที่10ลูกชายครับพี่น้องไม่ไทยเรนูเทิงเวทีครับหมุนลำมิตร ฝากไว้น้ำครับเดี๋ยวมื้อนั้นสิไลสดให้เบิ่งน้ำขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อันนี้แวะดูคุณแม่นิดนึงอันนี้ทำอะไรครับ
แก้ชุดค่ะ
สุดหยังครับนี่สุดหยัง
ชุดของพระเอกโจโฉ
ชุดโชว์ใช่ไหมครับผม
ใช่โชว์ผู้สถานสิบทิศ
นี่นะครับผม เขาบอกว่าทางร้านเป็นคนแก้คนตัดนี่ไม่ใช่นะคุณแม่จาเป็นคนแก้นะครับนี่เลย แก้ทุกสถานการณ์นะครับเป็นบอกครับ แก้ได้ทุกชุดแก้ได้ทุกรูปแบบนะครับผม
ได้ค่ะ
สั่งได้
พอใส่ได้
นอกจากแก้ชุดแล้วอันนี้อีกอย่างครับนี่
อันนี้จ่ายเงินค่ะจ่ายเงินแล้วจ่ายเงินพร้อมนะคะ
อุปกรณ์ หลากหลายหน้าที่นะครับ
2 นาที
ใครบอกว่าแม่ทัพเนาะอันนี้ต้องเป็นแม่ทัพฝ่ายหญิงของทางคำผุนร่วมมิตรนะครับบ่ได้จ่ายเงินอย่างเดียวนะครับพี่น้องเฮ็ดทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าสิเป็น เหลืออย่างเดียวครับยกเหล็ก ก่อเวทีนะครับอันนี้ให้ใส่ลูกๆเฮ็ดนะครับผม ขอบคุณนะครับเดี๋ยว ไปที่นี่เดี๋ยวเราจะไป เดินกันต่อครับทุกคน วันนี้เราก็น่าจะได้ฟัง check sound นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปฟัง check sound เดี๋ยวแวะหาสาวๆทางฝั่งนี้กันก่อน วันนี้2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มนะครับ อันนี้สาวสวยประจำวงพี่น้อง จักสวยปะบู
สวยต่อ
2 ทุ่มท่านบ่เนี่ย
บ่ทันค่ะ
เอาบ่ท่านเลยจะไหน
ขึ้นโลด <laughs> ไม่สนค่ะแต่งแล้วค่ะกำลังแต่ง
ขึ้นหน้าสดก็หักเงินนะครับผม อ๋อฝ่าวแต่งเด้อมาสิบ่ท่าน2 ทุ่ม เบิ่งอันนี้บ่ท่านได้แต่งนะครับแต่อันนั้นคือเรียบร้อยนะครับเอาหนูทักทายเดี๋ยวลูก อันนั้นน้องฟอร์มนะครับปาดเห็นแต่แดงๆนะครับพี่น้อง อันนี้น้องอย่างนี้น้องอย่างนี้หันมาดูนี่ อันนี้มาใหม่ป่ะนี่คือบ่เห็นหน้า เดี๋ยวแนะนำตัวแหน่มาใหม่คือเด็คือมาสังกัดคำผุนครับ
มากับเพื่อนค่ะ
มากับเพื่อนนะครับ ไม่ได้มากับแฟน
มาตามเพื่อน
อ๋อนึกว่ามาตามแฟนนะมีแฟนบ่นี่มีแฟนบ่
ไม่ค่ะ
อันนี้เต้นไส้หรือเต้นยิ่งนี่ลูก
<laughs> เป็นหญิงค่ะ
โอ้อย่าไปน้ำลังเนตหลายเด้อมียินว่ามันพาไปแลนใหม่ทั้งนอกเด้
เขาคนบ้านหนูไป
โอ้นี่นะ ไปนะพี่น้อง
เขาคนบ้านหนูไปตัว
เบิ่งกันต่อเบิ่งกันต่อนี่ก็สาวสวยของเราวันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เราสอเขียนคิ้วค่ะ
2 ทุ่มนี่ท่านบ่ลูก
ทันค่ะยังไงก็ทัน
ท่านแน่นอนนะครับผมอ๋อถัดมาฝั่งนี้ก็สาวสวยครับน้องไอซ์นะครับผมท่านบ่ลูก2
แน่นอน
ทุ่ม
ทันค่ะ
เรียบร้อยนะครับ แต่งหน้าพร้อมนะครับผม นี่ไปกันต่อ พี่น้อง แดดซ้ายบ่ท่านได้แต่งนะครับ แต่ละคนนะพี่น้อง เพิ่นก็สิฟ้าว เดี๋ยวไปเข้าไปเบิ่งกัน ไอ้ รถศิลปินดีกว่านะครับ พี่น้อง วันนี้เป็นจังไดแน่นะครับเริ่ม2 ทุ่มมีผู้ใดขึ้นรถไปนะครับผม มาดูกันสิ สวัสดีครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดมื้อนี้เพิ่นคือเมียนคุกกิ้งกินเทิงรถนะครับ
วันนี้ฟ้าวครับ
ป๊าดเรากินคุกกิ้งเทิงรถเลย อันถอดรองเท้ายากไหมไอเบสแต่มันบ่เปื้อนดอกเด้อขออนุญาตเด้อ
ครับเป็นยังครับ ครับ
เอาสัมผัสจักหน่อย
สวัสดีครับ
อันนี้นะครับ2 ทุ่มป๊าดแต่งหน้าปามาโซ่แรกแต่ยังกินครับแนะนำเนี่ย
กระโชแหลกอีหลี
บ่ต้องหนีบอกแป๊บเดียว อันนี้
ครับ
ได้ยังกินครับนี่โซ่แน่โซ่แน่
วันนี้ข้าวกล่องแต่ว่าเอามา
แบบอุ่นบ่
อุ่นเอาครับ
นี่นะครับผมอันนี้คือเมนูอย่างครับนี่
ข้าวผัดไอ้ข้าวกะเพราหมู
สปอนเซอร์จาก CPO บ่ครับ นี่นะครับ CPO ต้องเข้าพระเอกเบสแล้วนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เบิ่งกันมื้อนี้เขาเล่นก่อนปกติเนาะเพราะว่าเขาเดินทางไกลบ่ครับเอาฝากเอิ้นพี่น้องมาเบิ่งนำเนี่ยครับ
แม่นครับ ครับ ครับฝากพี่น้องนะครับ
เอิ้นมื้อนี้ก็บ่ได้หรอกเพราะคลิปลงมื้ออื่น
เออฝากพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเนาะมาเบิงมาชมนะครับมาให้กำลังใจทีมงาน
ฝากงานวันที่10พร้อมครับวันที่10เขามีเซอร์ไพรส์หยัง
งานวันที่ 10มีเซอร์ไพรส์ศิลปินรับเชิญ2ท่านเลยนะครับผมให้บอกชื่อบ่นี่
ครับผม บอกได้ครับบอกได้
ครับก็มีนางเอกคนเดิมนะครับพี่บาสปัทมนันท์นะครับแล้วก็พระเอกน้อยพระเอกไม่พระเอกใหญ่พระเอกในใจของพี่น้องหลายคนพระเอกไม้ไทเรนูนะครับ
เออ เออ บอกกันแน่นอนนะครับ
ครับผมมาพอกันมาม่วนนำกัน
เอา โอเคเดี๋ยวให้พระเอกเวทแต่งหน้านะครับผมพี่น้องั
คร บสวัสดี
เข้ามาบ่ทันพระเอกจักเถอะพระเอกเกมหัวกระถอยรถ
ครับผม
บ่ทันได้มาฮอดนะ
สวัสดีครับ
โอเคครับผมพระเอกหนึ่งกับบ่ทันมานะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่ก่อน หรือว่าไปดูบนเวที ไปดูอาจารย์นักดนตรีแล้วกัน ไม่ดูข้างล่างก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะ อาจารย์นักดนตรีจะเป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปถัดไป คอสตูมเราก็เตรียมเรียบร้อยนะครับผม มื้อนี้เฮาก็แบบว่า มี ที่พักให้ ศิลปินเฮาอยู่ในศาลาเลยนะครับพี่น้องบ่ธรรมดาเดี๋ยวผมพยายามเข้าไปเบิ่ง วันนี้ป้าคือมีเต็นท์ใหญ่แท้ครับนี่ คือเต็นท์ใหญ่แท้ครับ
ทั้งวัดกลางไม่ให้
ป้าทางวัดกลางไว้ให้ต้อนรับพระเอกแม่มอนเลยโดยเฉพาะนะครับ อันนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
กำลังสิแต่งหน้าครับมื้อนี้
2 ทุ่มนี่ท่านบอกคือบ่ทันได้แต่งนี่
เล่นเล่นตะเวนครับมื้อนี้
เล่นแต่เว้นคือบ่ทันได้แต่งหน้า
แป๊บเดียวครับครึ่งชั่วโมงก็แล้วครับ
เออ นี่ล่ะเขาเออเมื่ออาชีพเนาะ เอาพระเอกแซกจากเดือนแล้วนะจากเดือนแล้ว โอ้ดีนะครับอ่อนๆบ่ เภสัชกรหญิง
ปิดแล้วจ้ามึง
ประจำวง ในนี้ข่าวว่าเด็กน้อยเดี๋ยวขึ้นมาสัมภาษณ์ก่อนเนี่ยมาสัมภาษณ์ขออนุญาตเด้อถอดรองเท้ายาก
มาโหลดมาโหลดสัมผัสยังครับ
ไอ เขาบอกว่าเด็กน้อยเจ็บหัวเข่าแห้งปวดแห้งได้กินยาพาราอีหลีบ่
แมนคิดบ่ออกอีหยังบ่ออกก็ยาพาราอันดับแรก
เออยาพาราไปก่อนแม่นบ่ครับนี่
เพราะว่า มันเป็นสารตั้งต้นอยู่แล้ว
เนี่ย
ปวดเข่าปวดหัวปวดเอวปวดหลังปวดฟันยาพาราจบ
มาหาเลยที่ ปรีชาฟาร์มาซีเนาะเป็นร้านขายยาขนาดย่อมเนาะครับ
แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่
ตอนนี้ปิด
ปิดเพราะว่าขี้ข้านคือไปเอา
สต็อกเตี๋ยวสต็อกเหลือบ่
เหลืออยู่เหลืออยู่ยาพาราเหลื
ยาพาราเหลือจะกระปุกตอนนี้
อประมาณ มันเป็นกระปุกใหญ่เหลืออยู่มัน200-300พุ่นล่ะ
เออเนาะครับโอเค อย่าลืมดูแลคนทองเลยเด้อ
คนท้องนะก็กินยานั้นท้องอืด
บ่แม่นคนทองนี่ไปนั่งกินเหล้าดูได้นี่ข้างเวทีนี่เห็นดูเราเด้อนี่
ยาธาตุน้ำขาวต้องกินยาธาตุน้ำขาว
ลักถ่ายคลิปไปอยู่เด้อลักถ่ายคลิปไปอยู่
ไม่กินนานแล้วก็กินข่างจะบอก
อันนี้เป็นยังนี่อันนี้คนป่วยบ่นี่มารอคลินิก
ไอ้ป่วยทั้งจิต
อันนั้นตอมใจอันนั้นตอมใจ
ตอบใจบ่ครับได้ยินข่าวว่าตอบใจบ่
ป่วยทั้งจิตนั่นน่ะ
อันนี้สาวโสมฮีโร่เด้นี่
มื้อนี้บ่ได้มีขายของก็เลยนอนพักผ่อน
มารอคลินิกเปิดบ่
ถามแล้วคลินิกกันบ่ได้เอายามามื้อนี้ก็เลยบ่ได้กิน
เออ เป็นอย่างมากกะซามบ่ต้องอธิบายหลายกินยาพาราไป2 เม็ดนะครับ
แม่น
เออ ไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งทางในต่อนะ <coughs> ปาดมานี่ แม่นหยังนี่แม่ไม่ใหญ่แท้นี่ ปาด พี่น้องเบิ่ง ปาดพี่น้อง นึกว่ารูปปั้นอยู่ทั้งวัดเอามาตั้งไว้ซะนี่ ปาดพี่น้อง อันนี้นะครับผมมา2 ทุ่มเนาะแม่ท่านบ่2 ทุ่มท่านบ่ ท่านแน่นอน เมื่อนี้มีห้องส่วนโตนะครับอันนี้แม่ติ๋มนะครับผม
มาเด้อกินข้าว
อันนี้น้องมาใหม่นะครับน้องหยังนี่น้องหยังลูก
น้ำใสค่ะ
นางเอกน้ำใสนะครับผมท่านบ่2 ทุ่มเนี่ย
ทันค่ะ
เร่งดีๆเด้อ แต่งให้อ้ายแล้วน้ำแน่น่ะนะมาใหญ่ครับแท้อ้ายเนาะโอ้ นี่นะครับผมมาทางนี้ครับปฏิทางนี้ อันนี้ผู้จัดการดารานะครับผมเอานางเอกหน่อยมาสมัครใหม่บ่ครับนี่
สวัสดีค่ะ แม่นจ้าน้อง
หัวกะมาเนาะครับ
แม่นจ้าหัวกะม้าน้องซื้อน้องอันจ้า
น้องอันอันนะครับเอาเบิ่งดู 2 ทุ่มท่านบ่เนาะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่น้องอันอันนะครับลูกสาวแม่ติ๋วนะครับผม2 ทุ่มนะครับท่านอยู่เนาะ
ทันค่ะ
นี่นะครับผม มื้อนี้ขอตัวเฮาแล้วเร็วบ่แม่
แล้วมื้อนี้เฮ็ดตะเวน
เรื่องพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีห้องส่วนตัว หลากหลายนะครับ อันนี้เป็นท่าอย่างนี้โอ้มื้อนี้วันเกิดผู้ใดครับเนี่ย อันนี้แต่งหน้าสไตล์ได้เนี่ยให้พี่เบิ่งแน่เนี่ย น้องยังเนี่ยอันนี้น้องยังเนี่ย
มอดครับ
น้องมอสอันนี้เดี๋ยวน้องยังเนี่ย น้องนัดนะครับเอาหันหน้าเบิ่งกล้องดูลูก โป้ในจังหน่อยว่าเป็นอย่างไรพี่น้องเป็นอย่างต้องท่าสีแดงก่อนครับ ลบรอยคำบ่
ลบเลยครับแมนครับ
โอ้นี่นะครับผม มื้อนี้วันเกิดนะครับเพิ่นมี Happy Birthday กันนะครับ อันนี้ท่าเสียงครับนี่อันนี้ท่าเสียงเนี่ย อันนี้น้องยังเนี่ย
น้องรันค่ะ
น้องรันนะครับผมอันนี้เต้นหญิงกับเต้นไส้นี่
เป็นชายค่ะ
เต้นไส้อันนี้ร่องพื้นเบอร์ไหนนี่ลูก
เบอร์2
เบอร์2นะครับโอ้เย่าผ่าเบียงฟังเดียวไหมล่ะเพิ่นก็สิเข้าใจว่าพระเนาะ
ใช่หนักค่ะ
อันนี้น้องยังครับนี่น้องยังอันนี้น้องยังเนี่ย บาสวันนี้มีห้องส่วนตัวเนาะเย็นสบายเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับผมอันนี้น้องยังครับนี่
น้องฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มนะครับอันนี้มาใหม่บ่นี่
แม่นจ้า
แม่นบ่ค่อยเห็นหน้านะครับผมเอาแนะนำตัวหน่อยมาจากไสมาจากไส
มาจากหนองคายค่ะ
มาจากหนองคายเคยเต้นมาก่อนบ่
เคยอยู่คำผุน
เคยอยู่คำผุนนะครับเราเป็นอย่างคือหัวกะมาครับนี่ หัวกะเศร้าเมื่อย
แมนค่ะ
นี่นะครับผมเป็นมูกันบ่นี่เป็นมูกันหรือเป็นแฟนกันนี่
อ๋อ
โอเคนี่นะครับผม ถัดมาทางนี้ครับทางนี้ มื้อนี้เป็นแม่ประธานบ่นี่
เป็นประธานค่ะน้ำโอกาสค่ะ
นี่
เป็นประธานของซาร่านี่
นมหยังก่อนนมหยังก่อนเนี่ยอันนี้แม่นมหยังก่อนเนี่ย
น้องเจิดค่ะ
นมเจิดนะครับโอ้ได้ยินแต่เสียงนะครับอันนี้เบิ่งเพิ่นแต่งหน้านะครับพี่น้องอันนี้เต้นซ้ายบ่มื้อนี้เต้นซ้ายบ่
อ่ะ เป็นผู้ชายชายแท้ครับ
ไส้เป็นผู้ชาย 100% แต่เป็นแม่ยิ่ง200นะครับผมพี่น้องนี่เพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่กินข้าวไปครับนี่
กินแล้วค่ะ
2 ทุ่มทันบ่นี่คือได้แต่คิวตอนนี้
ทานเมื่ออาชีพไปแล้ว
นี่นะร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วเนาะ
ปีแล้วค่ะ
ตัดภาพมาบาดมื้อนี้เพิ่นเป็นเต้นแบบ DIY นะครับพี่น้องเต้นนางเอกใหญ่ว่าบ่ได้เด้อครับพี่น้อง ผู้น่ะเพิ่นมีฮอดล่าวแขนสุดผู้อื่นบ่มีเด้พี่น้องแล้วสิเบียดเบียนอันของวัดตลอดนะครับเต้นนี่โดยเฉพาะนะครับ
มาเธอกี่มือกันเนาะ
เบิ่งนี้ด้วยครับนี่ป๊าด มาแม่ใหญ่แท้นี่อันนี้นางเอกหยังนี่นางเอกหยังนี่
สวยบอก นางเอกบาทค่ะ
อันนี้แต่งหน้าไปนี่
ยังค่ะ
ยังบ่ทันได้แต่งเนาะโอ้แต่หน้าดูตาดูสดใสเหมือนได้แต่งแล้วเด้นี่
หน้าโสด มี ฟิลเตอร์บอก
พร้อมขึ้นแล้วเด้นี่หน้าสดใสแห้ง
เงินบอก
เหมือนนอนวันละ8 ชั่วโมงเอาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับน้อง
น้องเม่นตา
น้องเมียนรวมมิตรเนาะ
แมนนะอยู่ปีนี้ประมาณ4 ปีจ้า
อยู่มา4 ปีแล้วนะครับผมตอนใดครับตอนใด
สมัยหมอลำซิ่งจ้า
บ่แมนครับตอนใดสิออกครับคืออยู่ว่าโดนเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวนับก่อน
เออนับเบิ่งดูนับเบิ่งดูครับ
หัวหน้าว่าน่ะอันเมาสมือน่ะสิมืออื่นมือฮื้อนี่แหละเพิ่นว่า
เออมืออื่นมือฮื้อเนาะ
เออเพิ่นสิมืออื่นมือฮื้อก็ออกแล้ว
ทางวัดเพิ่นก็ลองเรียนมาหลายครับ เพิ่นให้อยู่แต่ในศาลาเนาะบ่ต้องกันขนของเพิ่นมาเด้อ
โอเค
หาเรื่องแถวห้าวก็ติดไปนำแม่นบ่
แม่น
เออเพิ่นมีห้องนอนส่วนตัวบ่
แม่นดอกไม้สวยดี
ดอกไม้สวยอย่าลักขึ้นเด็บหูเด้อนมเจิดอย่าลักดอกไม้ขึ้นหูเด้อ นี่นะครับ
คอนเสิร์ตอยู่
อันนี้เดี๋ยวพระเอกอย่างนี้พระเอกน้อยนะครับผม
แมนสุรชัยครับ
เมียนสุรไส้นะครับผมพี่น้องเบิ่งมันปาดที่คาดผมเล่าอลังการแห้งนะครับพี่น้อง ไปทางนี้ก่อนไปที่นี่ เข้าขามอันนี้ไปบ่ได้นะครับผม อันนี้นมเจิดแล้วอันนี้นมหยังนี่
พวงไข่ค่ะ
พวงไข่ อันนี้พวงไข่บ่
พวงไข่ค่ะ
เจ็บพวงไข่บ่
แหล่ๆจังสี่ก็ต้องพวงไข่
เออมื้อนี้บ่ได้ออกไปขายของเนาะคือแต่งหน้าสวยแท้ครับนี่
มื้อนี้ บ่ได้ออกไปขายของกะสิแหล่คือเก่าค่ะ <laughs> พ่อเป็น signature
พ่อบอกว่าอยากให้ขาวๆพ่อบอกว่าอยากได้ขาวๆ
พ่ออยากได้ขาวแต่ขาวไปแล้วคนจืนหนูบ่ได้ค่ะ
เออก็เลยเอาแบบนี้เนาะสะดวกแบบนี้นะครับ
สะดวกดีแล้วก็แต่งหน้าง่ายพร้อมค่ะ ซ้ำสีได้หนา พี่น้องซ้ำสีได้ สีผิวนี่ปกติเป็นคนผิวขาวเนี่ย
แมนเสืออยู่ครับมันเห็นแบบชัดเจนนะ
ใช่มันชัดเจนมากเลย
อันนี้แต่งหน้าโทนไหนครับนี่
วันนี้เป็นนี่เลยค่ะ
ตามเล็บบ่
นี่เล็บนี้นะคะนี่เลยตามปกนะพี่น้อง
คือเล็บนางเอกเม่นแท้นี่ ไม่นางเอกเม่นเป็นเล็บบ่เลย
บอจ้านางเอกเม่นนี่เน้นเขียวค่ะแมน น้องต่อยเน้น
ปั๊บเราลองพื้นแล้วปะทุเราลองพื้นแล้วปั๊บเราเห็นเร็วอีหลี นี่แหละคือเราหมอลำมืออาชีพเนาะบางหันว่าท่านได้ล่องพื้นหันมาแป๊บเดียวแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง
ข้าวเดียวกับสวยจึงแล้วขึ้นผ่านปุ๊บงานปั๊บ
เอาให้เพิ่นแต่งตัวนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น อื่นๆไปอันนี้น้องอย่างน้อยนี่คืออยู่ผู้เดียวนี่น้องอย่างนี่
อันนี้ครับ
นี่ครับตอนนี้แต่งหน้าแล้วนะครับผมท่านบอสองถุงลูกท่านบอ
ทันฮะทันแน่นอน
ท่านแน่นอน
เราเป็นแดนมืออาชีพอยู่แล้ว
ไปนะครับผมไปเรื่องนี้ต่อ อันนี้แม่เฮ็ดอย่างอยู่เนาะนี่
แม่หัวอาบน้ำหัวกะมาจ้า
กินข้าวไปนี่แม่กินข้าวไป
ยังเลยจ้า
นี่นะครับผมมื้อนี้มีห้องส่วนตัวเนาะเปิดห้องส่วนตัวให้
จ้ามื้อนี้ห้องส่วนตัวดีไรแม่นฝนตกกับว่ายัน
ครับผม ฝนตกกับบ่ยัน ตัดมาภาพทั้งนี้ครับผมอันนี้เห็นอย่างกันอยู่เนาะครับนี่คือปูผาคือสีนอนนะครับนี่
แม่นครับทำทาสีนอนอย่างเดียว
ทำทาเนาะอย่านอนแถ่เด้อ
ว่างบ่ได้คือนอนอย่างเดียวครับ
2 ทุ่มนี่ท่านบ่ครับเนี่ย
ท่านครับ
ท่านแน่นอนอันนี้นางเอกน้ำนะครับเบิ่งแล้วติดขนตาป้าดผู้อื่นหัวกันท่านเขียนคิว อันนี้ติดขนตาเรียบร้อยพร้อมขึ้นนะครับ อันนี้นางเอกยังนี่
ผู้วิยชัด
น้องปูปิยศาสตร์เดี๋ยวมาแต่งหน้าซ่าเทลูกแล้วสิแล้วบ่นี่สิแล้วบ่
ยังท่านเลยอันนี้ขึ้นนานแล้ว อันนี้หัวจะล่องพื้น
เออ เออนางเอกน้ำเราโชว์แรกเด้ นางเอกปูโชว์ใดนี่
โชว์หลังค่ะ
เออโชว์หลัง
อันนี้ออกก่อน
เออเออเออ
โชว์หลัง
เอานี่นะครับเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็มี นี่นะครับผม ไปเดี๋ยวเฮาขามนี่เอาพระเอกเพิ่นกำลังไล่จมูกอยู่พี่น้อง อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่เฮ็ดหยังอยู่นี่พระเอกมาใหม่บ่นี่คือบ่คุ้นหน้าปานใด
บอกคุณบอกเขากำลังแต่งหน้า
โอ้นี่นะครับผมเพิ่นแต่งหน้าอยู่ อีหล่ะคือกลมครับแท้ลูกคือบ่ตั้งไว้ดีๆ
ยายตั้งไฟ บ่เที่ยงจ้ะ
อันเรื่องตั้งไฟนี่ต้องปรึกษานางเอกเม่นนะครับเพิ่นหาอุปกรณ์วัดมาเฮ็ด เออ เพิ่นลักของวัดมาตั้งดีๆครับนั่งต้องปรึกษานางเอกเม่นนะครับเรื่องตั้งไฟนี่ ครับผมขอบคุณ นี่นะครับให้ ทีมงานนะครับเตรียมตัวกันนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนอกกันต่อว่าสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเออ เกือบผู้ใดมาสูงแท้ เอานางเอกมาใหม่ครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าด
ยังน่า
เออ ทั้งทิวคือเห็ดจังบ่ได้ขึ้น2 ทุ่มแท้
โอ้ยพร้อมแล้วพี่ถุงขา
อันนี้อันนี้มาดูแลลูกบ่นี่ฮะอันนี้ดูแลลูกบ่
ดูแลคนป่วยนี่
เอออันนั้นเภสัชกรสาว
เภสัชป่วยค่ะ
อันนี้คนไข้มารอกินยาเนี่ย
เพราะกินยาเภสัชบ่จัดยาเที่ยค่ะ
เออมีแต่ยาพารายังว่าเปิดมา4 ปีนี่
เปิดเภสัชมา4 ปีไม่ได้ยาพาราขนาดเจ็บปวด
เบิ่งแรงบันดาลใจพระเอกมอดพี่น้อง จริงๆเราบ่ได้สืบสานวัฒนธรรมนี่เราเบิ่งหมากกับแกบพี่น้อง เป็นพ่อได้หิ้วใจเนาะพ่อได้หิ้วใจเนาะเออพ่อได้มีกำลังใจแต่งหน้า เฮา เอาละครับพี่น้องก็สิประมาณนี้นะครับบรรยากาศหลังเวทีก็สิมีหลากหลายนะครับหลากหลายแผนกหลากหลายตำแหน่งนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ภาพบรรยากาศหลังจากที่เราห่างหายไปโดนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากไว้พร้อมนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับของคำผุนร่วมมิตรก็ยังเหลืออีกหลายคิวงานจนฮอดเดือนพฤษภาเลยนะครับเต็มทุกมื้อเลยนะครับผมพี่น้องสามารถโทรมาสอบถามคิวกันได้นะครับผมและวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ